Done enough. คุณทำมากพอแล้ว You done enough. คุณทำมากพอแล้ว 2. Not at all. ไม่เลย Not at all. ไม่เลย 3. I have a favor to ask. มีอะไรจะขอให้ช่วย I have a favor to ask. มีอะไรจะขอให้ช่วย It's a long story. เรื่องมันยาว It's a long story. เรื่องมันยาว 5. Try harder. พยายามมากกว่านี้ Try harder. พยายามมากกว่านี้ 6. Hit the road. ออกเดินทางหรือไปได้ Hit the road. ออกเดินทางหรือไปได้ 7. I knew it. ว่าแล้วเชียว I knew it. ว่าแล้วเชียว 8. I new at this. ฉันใหม่กับมันมาก I new at this. ฉันใหม่กับมันมาก 9. Keep going. ต่อไป ต่อไปเลย Keep going. ต่อไป ต่อไปเลย 10. Can you not? อย่าได้ไหม Can you not? อย่าได้ไหม